ใครที่บอกว่าเป็นสายเทรดแล้วจนน่ะผมจะบอกว่าเลยไม่จริง คนที่เป็นสายเทรดนะฮะอาชีพนี้คือเชื่อไหมครับคนรวยมหาศาลเยอะมากคนที่ทำเงินได้กับอาชีพนี้เยอะมากๆเลยต้องถามก่อนนะครับว่าคนที่ยังทำกำไรไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะตัวคนเองเนี่ยยังขาดประสบการณ์หรือเปล่าตัวคนเองเนี่ยยังวางแผนการเงินไม่ดีหรือเปล่าหรือตัวคนเองเนี่ยก็คือความรู้เนี่ยยังน้อยไปก็คือเทรดไม่เป็นนั่นเองอาจจะต้องดูนะครับว่าเราใช้อารมณ์เล่นหรือเปล่านะครับเราไม่มีแผนที่ชัดเจนขนาดนั้นเราเลยทำให้เราแพ้ตลาดนี้นะครับคืออาชีพนี้ไม่จนหรอกครับผมอยากจะให้นะทุกคนเนี่ยที่หันมาทำอาชีพนี้หรือเป็นงานเสริมก็แล้วแต่เนี่ยอยากจะให้ลงทุนกับตัวเองนะครับมันคุ้มค่าครับลงทุนไปเถอะนะครับลงทุนกับตัวเองเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับอาชีพนี้นะครับมันเป็นอาชีพที่อิสระนะครับคือไม่ว่าจะเป็นตื่นตอนไหนนอนตอนไหนคุณอยากจะเข้างานตอนไหนอ่ะหรือคุณว่างกี่โมงคุณก็เทรดได้คุณว่างแค่วันละ1ชั่วโมงคุณว่างวันละครึ่งชั่วโมงตามสะดวกสบายของคุณเลยนะครับผมก็อยากจะบอกนะว่าผมก็ทำให้คุณดูแล้วอ่ะจริงๆโค้ชต่างๆหรือว่านักเรียนก็ทำให้คุณดูแล้วว่ารีวิวกันบ้านถอนเงินกันวันละพันวันละ5,000แล้วแต่ผมก็ทำให้คุณดูแล้วว่ามีคลิปให้เงินแม่มีคลิปสร้างตึกมีคลิปโคกหนองนามีคลิปคุณจะเอาอะไรอ่ะคลิปซื้อทองเห็นไหมคือผมทำให้คุณดูเป็นตัวอย่างแล้วคุณก็น่าจะพอมองออกว่ามันสามารถทำได้จริงๆผมอยากจะให้นะครับทุกท่านนะมอบความรู้ให้กับตัวเองก็คือการลงทุนให้กับตัวเองนั่นเองนะครับก็คอร์สนี้นะครับเป็นคอร์ส VIP นะก็เปิดแล้วนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็รับจำนวนจำกัดก็คือแค่5ที่นั่งเท่านั้นนะครับที่ละ1 VQ ที่ละ1วันนะครับราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 38,900 บาทนะคือคุณอาจจะมองว่าอุ้ยแพงจังโหเก็บค่าคอร์สรวยแล้วสิไม่ใช่ครับผมจะพิเศษให้นะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็จองในเดือนนี้นะครับจะเหลือ 17,999 บาทนะครับจริงๆลองหารต่อปีเดี๋ยวผมคิดคำนวณให้หารต่อปีเนี่ยถ้าคุณเอาความรู้นี้ไปใช้ต่อปีเนี่ยตกวันละ49 บาทเท่านั้นเองตกวันละ49 บาทนะทุกคนซึ่งคุณอาจจะสามารถจับเงินแสนในเส้นทางนี้ก็ได้แล้วก็ใครที่ลงทะเบียนแล้วจะมีกลุ่มสอบถามนะครับให้กับนักเรียนนะครับทุกท่านเลยสอบถามพูดคุยอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถถามผมได้นะแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ไม่มีงบลงเรียนเป็นแบบออนไลน์ได้ครับแค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็ใครที่อยากจะมาเรียน VIP นะผมแจ้งราคาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็สถานที่นะผมอยู่จังหวัดลพบุรีนะอำเภอเมืองนะครับใกล้กับโรบินสันใกล้กับโลตัสใกล้กับบิ๊กซีนะห่างจากพวกเนี้ยโอ้โหไม่เกิน5นาทีแล้วก็มีโรงแรมใกล้เคียงนะผมจองให้ทุกคนทุกกรณีสนใจก็ทักมาที่092ตึ๊ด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 ตามนี้เลยนะครับนะก็แล้วเจอกันนะครับกับคอร์ส VIP กับ Bank Trader สอนจับมือทำสร้างเงินแสนเงินล้านครับ